สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ในช่อง Winner เอฟ ซี นะครับ เราจะมาเปิดแพ็คใน ที โอ ที วาย นะครับ วันนี้ อันนี้จะเป็นเปิดแพ็คแพ็คเดียวนะครับ เพราะว่า ผมเอาอีกแพ็คหนึ่งไปใส่คลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร อันนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูกันเองนะครับ โอเคนะครับ ได้เป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ตอนนี้ และผมกำลังจะมาเลือกนะครับ แล้วซึ่งตัวที่ผมเลือกคือเกียวมาโดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าผมทำผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ